แค่เธอส่งยิ้ม มา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจฉันคนนี้
Watch out!
โอ้โหลงมาก็มีคนเลยอะ
ต้องทำอย่างไร ฉันได้เข้ามาใกล้
ไกลด้วย ได้เกาะแล้ว มา ต้องเล่น AK ครับ ปืนมันแรงกว่า หมดแล้วเหรอตรงนี้ ได้มา2คิว แต่เสียเพื่อนไปคนหนึ่ง โอ้โห ข้างหน้าเก็บเสียงด้วย
Watch out!
ต้องให้เพื่อนมาช่วยแล้ว ส่วนใหญ่ผมเจอเก็บเสียงแต่ละครั้งนี่คือจะเจอทั้งตี้ตลอดเลยนะครับ อยู่เต็มตี้เรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นมีคนมาช่วยเราน่าจะดีกว่า ไปนู่นละ ยังไม่ยิงแล้วกัน ยังไม่อยู่ระยะทำการ โอเคน็อกหนึ่ง เมื่อกี้ตอนผมยิงเคาะมีอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ เรียบร้อยแล้วมั้ง
Awesome.
โล่งจัง เนาะตกใจหมด ตรงนี้มันจะขอบวงแล้วอะผมว่าเรากลับไปที่ตรงเมืองใหญ่ๆดีกว่า ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วครับ ถ้ามีเขาน่าจะมาแจมนานแล้ว รู้สึกว่าฝั่งนี้มีแน่ๆ เกาะเพื่อนไว้ เพื่อนบอกตรงนั้นนะ เดี๋ยวลองวิ่งไปดูก่อน ผมจะใช้ Energy Drink อะครับ ดื่มให้ในตรงหลอดวิ่งมันเต็มตลอดนะ เพราะว่ามันช่วยในการ วิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เลือดก็จะฟื้นตัวเร็วด้วย พยายามเติมมาให้เต็มตลอดนะครับ อุ้ย น็อกหนึ่งนะ ช่วยซ้ำให้เพื่อนก่อน ฮัลโหล ยังไม่หมดอ่ะ สองคนเขาวิ่งมาทางนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนั่งมีอีกแน่เลย ทำไมมาแค่สองคนล่ะ คนอื่นล่ะ โอ้ข้างหน้าครับ อุ้ย
Watch out!
อย่าซ้ำนะ ตรงนี้ไม่ดีแล้วอะ เขาอยู่มุมดีกว่าซะละ ศัตรูเนี่ย เอายังไง โอเคหมด ยังมีบอทอีกเหรอ อยู่เขาฝั่งนู้นเลยอะ ผมว่าเราอยู่ตรงนี้ดีแล้วนะ เก็บเกาะทันไหมมีเกาะอีกไหม ไม่มีเอานี่ไง เอาโล่ไว้ก่อน โอเคผมได้สิ่งที่ผมอยากได้แล้ว W มา ต้องใช้นะครับ จะหล่นทำไมเนี่ย <laughs> ไม่หล่นสิ เล่นมาเยอะขนาดนี้ โอเค เหลืออีกกี่คนอะ4 คนที่เดียวกันแน่เลย เพื่อนไปนู่นแล้วครับแต่ผมไป เล่นกับเพื่อนดีกว่า คือบางทีแบบเราติดนิ้วไวไปอะ แล้วบางทีมันคิดแล้วแบบมือเรามันไปไม่ทันนะครับผมก็จะลนๆหน่อยนะ4 คนนี้ตี้เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย แต่มุมอุ้ย อ๋อเพื่อนยิง สวย ยิงฟรีเลยตรงนั้น โอ้โห ในเมือง คุณ รู้ตำแหน่งหมดแล้วนะครับ มาเจอกันอีกรอบ ผมได้คิวละ อ่ะจบเกมพอดี <laughs> มึงไม่ได้ยิงเลยตัวสุดท้าย
Very first day when I saw your pretty face, I was overwhelmed.
เพื่อนเอาหมดเลย
You cast a spell
อะไรอะไรนายนะแย่งเรานะ
over my heart, and every time I'm holding your hand and you're looking over every time you smile.
นี่ โอเคไปละไม่เล่นด้วยละ เดี๋ยวนะคนเมื่อกี้เขา แย่งผมใช่ไหม ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน คนเมื่อกี้เขาแย่งเราใช่ไหม นายได้ยินเราไหม
ครับสวัสดีครับเพื่อน
ตัวสองตัวท้ายนายแย่งเราหมดเลยนะ <laughs> รู้เปล่า
<laughs>
ตัวสุดท้ายที่ยิงตรงต้นไม้เขาออกวงพอดีใช่ไหมคือนายยิงช่วยแต่ตัวสุดท้ายในเมืองผมไม่เห็นน่ะยิงนายยิงตรงไหนอะเราจะไปดูแล้วนายยิงพอดี
ไม่ผมเห็นคุณ อ่าใช่ใช่ใช่ ตัวสุดท้ายอะมันอยู่ในบ้านน้ำตาลในเมืองไงมันกำลังวิ่งเข้าลงรถ
อ๋อช่วงที่วิ่งเข้าลงรถนายก็เลยยิงเลย
ใช่ครับใช่
อ๋อเมื่อกี้ผมอัดคลิปไว้อะครับผมอาจจะเอาไปลงนะครับผมเชิญนายมาเพราะมาบอกนี่แหละ
อ๋อโอเคได้ครับได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสเล่นในกันใหม่นะครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ต้องมาขอก่อนนะเป็นมารยาทเผื่อเขาไม่ให้ลง โอเคบ๊ายบายครับ